ลองสนใจพากย์เรือไหม
Go baby go baby go มุ่งหน้ามุ่งหน้าอย่ายอมแพ้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วขึ้นอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ดูซิว่า
ก็มีทีมหนึ่งขาดคนหนึ่งวันนี้นะครับเขาชวนแดเนียลจะเป็น team member จะเป็นคนพายเรือนะครับไปเลย คนที่พายเรือพร้อมแล้ว ทีมเชียร์พร้อมแล้วแดเนียลพร้อมแล้วนะครับเราจะไปดูการแข่งขันพายเรือทวนน้ำนะครับ มาเลย ผมเห็นตอนที่เรือพายแข่งอยู่พูด เร็วมากพูดอะไรครับผมไม่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรครับตอนที่เรือพายอยู่แล้วก็พูด
เป็นการบรรยายพากย์เรือเพื่อ
การบรรยายพากย์เรือ
สร้างอรรถรสให้แก่ทีมเรือและคนดูว่าให้มีความมันขึ้นเรือในน้ำมันแล้วแล้วเราก็พากย์ข้างบนให้มันไปอีกเหมือนเป็นการกระตุ้นกองเชียร์บนฝั่ง
เมื่อกี้ก็ผมพยายามฟังแล้วครับผมฟังอะไรไม่รู้เรื่องสักคำหนึ่งไม่รู้กับพูดอะไรจริงๆนะครับข้อสักประโยคหนึ่งนะครับว่าจะพูดอะไรบ้าง
สมมุติว่าเรือที่กำลังจะแข่งมาก็จะเป็นเรืออย่างสมมติเรือเที่ยวแรกระหว่างอินซิตี้เรือบ้านในเมืองเงี้ยมาเจอกับเรือดีมีคณะวัดเทพตาบหมอกดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปต่างคนต่างพายต่างคนต่างแซง
โอ้แต่เขาขับไปคนนี้ คงเหนื่อยเนาะก็ต้องมีสองคน
ครับผม
ถ้าคนเดียวทำก็เป็นล้ม
ลองสนใจพากย์เรือไหม
ผมสนใจผมก็อยากทำผมก็ต้องพูดประมาณไหนครับ
เดี๋ยวเรือมาปั๊บเดี๋ยววิญญาณจะเข้า
เข้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไปซ้ายขวาประมาณนั้นใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
ซึ่งแดเนียลจะไปเป็นคนพากย์เรือไปเลย Are you ready? นี่ครับมีทีมอะไรบ้าง
คู่ต่อไปจะเป็นขุนโมกจากบ้านปากน้ำนะครับพบกับอินซิตี้นะครับ
มีคุณโมกกับอินซิตี้นะครับเป็นสองทีมนะครับฝั่งนู้น
โอเคคู่ต่อไปนี้นะครับ
เป็นสีน้ำเงินฝั่งนี้เป็นสีแดง
ครับ
โอ้ผมเหนื่อยแล้วครับมง
เข้าเทียบทุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาแล้วดูสิว่าเที่ยวนี้เป็นการพายแบบสบายๆในน้ำเรือดีมีคำว่าขุนโมกดูสิว่าไอ้หนุ่มมาเจอกับเรือดีมีคำว่าอินซิตี้แม่หญิงพายนั่งลำดูสิว่าอินซิตี้นั้นค่อยๆพายแบบรอยหน้ารอยตารอยหน้ารอยตาขุนโมกนั้นจะย้ำแม่หญิงอินซิตี้ได้หรือไม่ได้
Go baby go baby go มุ่งหน้ามุ่งหน้าอย่ายอมแพ้ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาพายเรือร้อยลำมาตามลำคลอง Go baby go อย่ายอมแพ้ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวามุ่ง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 หน้ามุ่ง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 มุ่ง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 เร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ดูสิว่าอินซิตี้นั้นจะตามทันหรือไม่ทันตกมาคอยกระตุกกระตุก
กำลังเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสีเขียวไปเลยไปไปไปอินซิตี้อินซิอินซิตี้กำลังกลางแล้วเข้าไปเลยเจอแล้วจุดจะนั้นแหละกูนี่ขอตัวเบอร์เสียขอเสียงหน่อย
ทั่วเข้าเส้นชัย
เอาขอเสียงคุณโมกหน่อยแล้ว
เดี๋ยว ผมเป็นลม โอเคนะครับความสุขของแดเนียลไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับก็มีทีมหนึ่งขาดคนหนึ่งวันนี้นะครับเขาชวนแดเนียลจะเป็น team member จะเป็นคนพายเรือนะครับคนพายเรือนะครับ
ออกมาแล้วดูสิว่าออกมาจริงๆที่เรือเที่ยวนี้เป็นการพายแรงแซงดีในนามเรือดีมีคำนั้นว่าในนามเรือดีมีคำนั้นว่า ไปแพ้ในร่องน้ำตั้งแต่มาเจอกับเรือดีมีคำนั้นว่าเทพ
ต่างคนต่างสะพายต่างคนต่างหนีอัดขึ้นมาเทพเจริญสิทธิ์จึงไม่ได้บ้านเหนือหัวเรือยังสะบัดเกยสะบัดกันอยู่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกยังไม่เรียกหมูหรือจ่า
สมณีสายชน
ไม่แพ้
มณีสายชน
จะไม่แพ้
สายชน
จะไม่แพ้
มณีสายชน
จะไม่แพ้
มณีสายชน
จะไม่แพ้
มณีสายชน
จะไม่แพ้
ทั่ว
ทุกคนนะครับ subscribe กดตามในช่องทางต่างๆออนไลน์นะครับ
สุดยอดนะครับ ทีมสบายแปรเย้